เพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อมตู้ลำโพงเล็ก เป็นตู้ bluetooth เป็นตู้ bluetooth ตู้ MP3 เสียบตัวนี้ได้ด้วยนะเพื่อนๆนะเสียบ MP3 ได้ด้วย สาเหตุคือแจ็คสาเหตุคือแจ็ค ดี ซี ห้าโวลต์เนี่ยหักนะเพื่อนๆ แล้วหน้าตาเขาก็ไม่เหมือน ของตลาดทั่วไป จะเป็นแจ็คทรงใหม่นะเพื่อนๆนะ จะเป็นแจ็คทรงใหม่ เขาเรียกไทซี หาไม่มี ถ้ามีก็คงหายากแต่ลูกค้าบอกว่าดังอยู่นะเพื่อนๆนะเราต้องเทสดูก่อนนะว่ามันดังจริงไหม ต้องเปิดดูก่อน ถ้ามันดังเหมือนลูกค้าแจ้งเราค่อยจัดการ นะเบื้องต้น ลูกค้าบอกว่าไฟยังเหลืออยู่แต่เหลือน้อยมันชาร์จไม่ได้ ไทซีที่ว่าหัวแจ็คตัวนี้นะเพื่อนๆนะ ไทซีที่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะ ก็ มันก็เสียบได้กับโทรศัพท์นะเพื่อนๆเขาเรียกไทซี ของเดิมแต่ก่อนมันก็ใช้แบบนี้เหมือนเขาเรียกมินิซัมซุงนะแต่ไม่รู้ว่า เพื่อนๆจะเรียกยังไงหัวมันจะทรงเนี้ย เนี่ยมันจะมี เหลี่ยมอยู่นะตัวนี้มันจะเป็น มนโค้งลีลียาวๆตามภาพที่เห็นนะเพื่อนๆแล้วมันหายากด้วยแจ็คตัวเมียเนี่ยมันหักนะเพื่อนๆนะ แจ็คตัวเมียมันหักข้างในลูกค้าไป ใส่ผิดรูปผิดรูยังไงไม่รู้นะ ทีนี้เราจะทำไงมาดัดแปลงนะเพื่อนๆนะลูกค้าบอกทำยังไงก็ได้ขอให้มันชาร์จได้ ชาร์จได้นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะมาทำดูนะเพื่อนๆดัดแปลงยังไง เบื้องต้นเราหาวิธีรื้อตรงนี้ขึ้นมานะเพื่อนๆนะ หาวิธีรื้อตรงนี้ขึ้นมา ก็คือ มันซ่อนน็อตไว้ใต้ ตัวนี้นะเพื่อนๆเราก็ ใช้คัตเตอร์ แคะสติกเกอร์ขึ้นมาอันนี้ คือขันออกแล้วล่ะแต่มาแนะนำเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆน็อตมันอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะเพื่อนๆนะสี่ตัวนะอันนี้ขันออกแล้ว แต่ไม่แนะนำถ้าใครเจออย่างนี้ต้อง แกะ ตัวนี้ออกก่อนไม่ใช่สติกเกอร์หรอกไอตัว ทำนี่แหละไอตัว คล้ายๆสติกเกอร์ ที่เขาแปะไว้เพื่อ วางตำแหน่งปุ่มต่างๆนะแล้วก็ปิดหัวน็อตไว้ด้วยทำให้มันสวยงาม แกะออกมา แกะขึ้นมาแล้วขันน็อตออกมานะเพื่อนๆนะ ขันน็อตออกมา เหลืออยู่ตัวหนึ่ง ที่เหลือขันออกหมดแล้วคือเป็นแนวทางให้เพื่อนๆถ้า แจ็คตัวนี้หักนะเขาเรียกไทซี เราจะทิ้งก็เสียดาย ก็มีวิธีดัดแปลงนะเพื่อนๆนะ ดัดแปลงยังไงนี่ตัวที่จะมาดัดแปลงเราจะใช้นี่แจ็คตัวนี้เนี่ย เจาะตรงนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะเพื่อนๆนะ อันนี้เขาเรียกแจ็ค ดี ซี ตัวเมีย อันนี้แจ็ค ดี ซี ตัวผู้ ตัวนี้ก็สเปคก็ห้ามิลครึ่ง มีวิธีทำ เดี๋ยวทำให้ดูนะเพื่อนๆ มาเจาะรูตรงนี้นะเพื่อนๆนะ เจาะให้ใหญ่เท่ากับตัวนี้เข้าได้ ถ้าไม่ได้ก็ต้องทำให้มันเข้าได้นะเพื่อนๆนะ แล้วก็แหย่สายร้อยเข้าไปแล้วไปต่อแทนตัวเดิมนะเพื่อนๆนะพอเจาะรูได้ที่แล้วนะเพื่อน ใส่เข้าไปนะเพื่อนๆนะ ใส่เข้าไป อืม แล้วก็เอาน็อตตัวเมีย สอดใส่สายร้อยเรียง เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ขันน็อตตัวนี้เข้าไปล็อกก่อนนะเพื่อนๆนะ น็อตตัวนี้ล็อกก่อน เอาต่อนะเพื่อนๆ สายนี้เป็นสายกาวนะ มาจากแจ็ค เอ ซี ตัวเมีย แจ็ค ดี ซี ตัวเมียนะเพื่อนๆนะ วัดแล้วเป็นสายดิน สายกาวก็ต่อตรงนี้หรือต่อตรงไหนก็ได้ เป็นลายเดียวกัน แท่นนี้ก็ได้ ต่อลงตรงนี้ แล้วก็ไฟบวกห้าโวลต์ก็นับมาขาหนึ่ง สอง สาม สี่ ขาห้านะเพื่อนๆนะ ขาห้าต่อข้างล่างแล้ว แล้วก็ประกอบเข้าไป แล้วก็มากดดูนะเพื่อนๆนะ เสียบไฟแล้วก็วัดดู แล้วก็สายตัวนี้ แล้วก็ตัดออกมา แล้วก็มาเลือกเอาสายแดงกับสายดำนะเพื่อนๆนะ สาย สายแดงเป็นบวก สายดำเป็นกาว เป็นลบ ก็ต่อเข้าไป ต่อเข้าไปแล้วก็ขัน เข้าไปแล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะเพื่อนๆนะ เสียบตรงตรงที่รองไว้แล้วเนี่ยนะ อ่า เสียบไฟรอแล้ว แล้วก็กดดู นี่คือ
Bluetooth mode.
พร้อมที่จะทำงานนะเพื่อนๆนะ แล้วประกอบเข้าไป แนะนำเพิ่มเติมนะเพื่อนๆนะ อย่าอย่างงนะสายตัวนี้มาจากไหนก็เป็นสายที่มาจาก จากที่ชาร์จโทรศัพท์นี่แหละครับ จากหัวยังไงก็ตามถ้าอีกฝั่งมันก็เป็นรูแบบนี้นะ เป็นรูของ ยู เอส บี ทั่วไปนี่ ที่เขาเสียบนะ เป็นท้ายโทรศัพท์ เราจะเอาสาย สาย สายของโทรศัพท์เนี่ย อีกฝั่งเรามาตัดหัวมันออกนะเพื่อนๆนะ ตัดหัวตัวนี้ออกนะ แล้วก็ตัวนี้มาใส่แทนแดงก็เป็นบวก สายดำก็เป็นลบ เราก็วัดก่อนนะเพื่อนๆนะ แล้วตัวนี้ก็ประกอบเข้าไป ขันน็อตหนึ่งสองสามตัวเข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไปนะเพื่อนๆนะ ใส่เข้าไปนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ขันน็อตสี่ตัวนะที่เขาซ่อนไว้ใต้สติ๊กเกอร์ตำแหน่งปุ่ม control นะครับเพื่อนๆ ขันน็อตเข้าไป ขันน็อตเข้าไปครบทั้งสี่ตัวนะเพื่อนๆแล้วก็เอาสติกเกอร์ สติกเกอร์ปุ่ม control มาแปะคืนนะเพื่อนๆนะ ก็ ไร้รอยต่อ ไม่มองไม่เห็นเลยน็อตมันมาจากไหนถ้าไม่แกะตัวนี้ขึ้นนะเพื่อนๆนะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะ เรียบร้อยมาเปิดดูอีกทีนึงปุ่ม power อ่า
Bluetooth mode.
เสียบแฟลชไดรฟ์ลองดูนะเพื่อนๆนะทีนี้นะ